ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผม Yee khung Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Lego Marvel Super Hero กันอีกเช่นเคยนะครับผมในคลิปนี้เราก็อยู่กับเอ่อ part ที่เท่าไหร่แล้ววะจำไม่ได้เอ่อเดี๋ยวนะเออใช่ part ที่หก <laughs> โอเคงั้นเรามาเริ่มเข้าด่านกันเลยนะครับผมผมก็จะเล่นโหมด free play นะครับผมไป let's go Hydra นี่หว่าเออจัดไป
Standing over fourteen hundred feet tall and weighing three hundred sixty-five thousand tons, the Empire State Building was opened in nineteen thirty-one and has remained one of New York City's most recognizable landmarks ever since.
โอเคเปิดมาเราก็อยู่กับ
Looks like Wolverine beat us here.
Black Widow กับ Hawkeye นะ ครับผม
The signal's gotten stronger, so follow it, agents.
โอเค อันนี้ก็มี Wolverine ด้วยอ่ะโอเคเข้าด่านแล้วนะครับผมมาเป็น Iron Man อีกเช่นเคยอ่าโอเคน่าจะต้องเปลี่ยนเป็น Black Widow เลยให้ตู้เลย <laughs> เออนี่มันอะไรวะไม่มีอะไรบ้างเห็นทองทองไม่ได้เลยนะ Black Widow อยู่ไหนตอนนี้โอเคไอ้ตัวพังพังของเลยฮะนี่ไงนี่ไงดึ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 งเอาให้ขึ้นลิฟต์เลยบืดโอเคแล้วไงต่ออ๋ออืมเก็บเหรียญก่อนแล้วกันอืมโอเคขึ้นบนนี้ปึ๊บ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 เออเอาตังก่อนฮึบฮึบนี่ไงโอเคแล้วทำลายตรงนี้ใช่ไหมอ่าไอ้ด้านบนทำลายไม่ได้นี่เป็นของแมกนีโตนะถ้ารู้สึกรู้สึกว่าจะไม่ผิดนี่เป็นของแมกนีโตโอเคเบิร์ดเข้าได้เละมาเลยไอรอนแมนนี่จริงบินข้ามมาได้เลยนะ <laughs> แมกนีโตแมกนีโตแมกนีโตอยู่ไหนอะแมกนีโตโอเคอยู่นี่เองปืดนี่ไงโอเคแล้วก็อืมตัวอะไรก็ได้ที่บินได้นี่ไงเฮบฮอยประกอบได้เลยครับผม ฝึกได้คันโยกแล้วก็ไปโยกมันเลย เอ้ยทำไมยืนบนนี้โอเคโยกเรียบร้อย ปึ้งก็จะเห็น <coughs> ร่องรอยเอาเรียนก่อนนะ อ่ะ ยิงเป็นเลิศ ปึ๊ด เอ้าไม่โดน <laughs> ปึ๊ด นี่เรียบร้อยอืม โอเค อ่ะ จริงๆมันก็บินข้ามมาได้นี่หว่า <laughs> ช่างแม่ม โอเคเอาเป็นว่า เอ่อมีน้ำอยู่แล้วด้านล่างนี้มีอะไรเปล่าไม่น่ามีอะไรมั้ง อ่าโอเคเป็นร่างฮะ ไอซ์แมนอยู่ไหนนี่ไง ฮึบฮึบแช่แข็งมาเลย ปึ้งก็ให้โอเค แล้วต้อง โอเคต้องละลายมันอะละลายไอรอนแมนแล้วกัน พ่นพ่นเลเซอร์ไปเลยปี๊ด เรียกว่า beam ไหม laser beam ไม่รู้ช่างแมม อ่ะได้สาม ไม่เน้นแล้วกันเน้นให้จบคลิป <laughs> เอออ่ะ ปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปัง อ่าแล้วแล้วแล้ว แล้วไงต่อ ไม่มีอะไรแล้ว ใช่ไหม โอเคไม่มีอะไร เออประกอบเลย ปึ้งที่ควบคุม เอ้ยเป็นอะไรอ่ะ หืมสะพานเหรอ สะสะ เอ้ยมันคือจอเออ โอเคโอเค กดปีไปเลย อืม ปืดปืดหมุนยังไงอ๋อ อ๋อน่าจะใช่นะโอเค ไป ไปต่อ จัดไปนี่ไง ค่ะ กล้วยอ่ะของกล้วยกล้วยอ่ะเออไฮดราแค่นี้เองเหรอ ไปไปเลย เข้าประตูไปเลย นี่ โอ้ ลูกกระจอก เอ้า โอ้โหแล้วมันเห็นไง ตืดตืดตืด อ้าวโดนปิด
Hey, you guys need any help?
Security มีอะไรให้ช่วยไหมครับ นี่ดึง อ่ะโอเค เวลาทำลายข้าวของต่อ <laughs> ปึงปังปึงปังปึงปัง ปึงปังปึงปัง จริงมันก็จะไม่ค่อยได้แล้วว่าต้องทำอะไรบ้างเพราะว่าไม่ได้เล่นนานมากเลยอะ <laughs> ช่วงนี้ก็ลง Minecraft อะไร
Try using your laser to cut a shape out of that.
ก็ ก็เนาะโอ เค เวลาสู้นี่ไง ปั๊บไว้ปั๊บให้ บินไป บินไปไอ้ยิงเอายิงไม่โดนนี่ไงนี่ต่อยแม่เออ เอาไม่โดน เอาไม่โดน <laughs> ต่อยต่อยดีกว่านี่ไงเออ โอเคทองทองแบบนี้มันต้องเจอเลเซอร์ วับเนี่ย อู้ ปึ้ง ปึ้งปึ้งให้ปึ้งให้ ไม่ได้ภาษาว่าปึ้งอะ <laughs> พี่เกตเจง โอ้โห อะไรครับเนี่ย อย่าเพิ่งยิงนะ อย่าเพิ่งยิงเอ๊ะนี่ไง ตรงนี้มีอะไรอ่ะ อ่า ปึ้งตรงนี้โอเค โอ้โหแล้วจะเอาไงเดียวกับ <laughs> ไม่ได้อัดคลิปไว้เอ้ยไม่ไม่ใช่ดิไม่ได้เปิดไมค์ไว้เมื่อกี้อืมโคตรสวยเลย ไป อ่าพลังทอเดี๋ยวเป็นตัว ทอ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 เอ้ย เบา อย่ารีบอย่ารีบฮะอย่ารีบฮะ อ่าคุณทออยู่ไหนครับคุณโอดินโอดิสันใน เฮ้ยชาดิ รับ
By the might of Mjolnir!
มาโยเนีย คอนโยเนีย แล้วไงต่อ นี่ไง บึ้งบึ้ง แล้วตรงนี้มันคืออะไรเดี๋ยวแป๊บนึง ฮึบ อ๋อ เออเดี๋ยวเดี๋ยวทำไงวะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ อ๋อ โอเคโอเค โอเคเรียบร้อย เป็นสี่เหลี่ยมเลยใช่เปล่า ของคุณกล้วยฮะ ได้แล้ว กล้วยฮะ อืดดูดดูดดูดโอเค ให้เป็นกากบาทงั้นเลยเหรอ เอ๊ะยังไงวะ อ่ะโอเค ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเคเรียบร้อย มันจะเป็นอะไรอะตรงนี้ อ๋อบันได อ๋อ <laughs> เออก็ก็ว่าอยู่คืออะไรวะ ลืมไปว่าไอตัวเราอะบินได้ เออแล้วมีของสไปอ๋อไม่ใช่ดิฮอกอายที่ใช้ได้นี่หว่า เฮ้ยมันหนีไปแล้ว โอเคไม่เป็นไร ตรงไหนที่ทำได้เราก็ทำไปนะ เฮ้ยอันนี้ทางไปต่อปะวะ ได้ทางไปต่อนะ เออทางไปต่อวะเดี๋ยวเดี๋ยว มาดูฝั่งนี้ก่อน เผื่อมีของที่ยังไม่ได้เอาอ่ะ เฮ้ย แปลงร่างเป็น Black Widow ให้ตัว ให้ตัวดิ ชิง ในนี้มีอะไรบ้าง คือมันไม่มีอะไรเลยใช่ปะ อ๋อ แล้วทำทำไม จำไม่ได้อ่ะ เพราะไม่ได้เล่นเนื้อเรื่อง ถ้าเนื้อเรื่องมันก็คงจำเป็นนั่นแหละ <laughs> ไปมา เอ้ย เอา โอ้ มีไฟอยู่ตรงนี้ <laughs> ไม่ได้ดู เออ ดีนะที่ ที่ ที่พลาดอ่ะ ตรงนี้ต้องดึงเหรอ อ่า ดึงก็ได้วะ ปึ้ง อ๋อ เป็นบันได เอ้ย ไม่ใช่ดิ เป็นสะพาน เอ้า เปลี่ยนเป็นเวนอมตั้งแต่ตอน เอ้า เปลี่ยนตอน เปลี่ยนตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย เอ้ย หลบไปดิ ช่างแมม ไปต่อเหอะ เอ้ย คงจะช่างแม่มไม่ได้อะดิ เปลี่ยน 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 อันนี้ว่าไม่เกี่ยวหรอกมั้ง เอาตังค์อะ <laughs> ตาย เปลี่ยนนะ Black Widow Black Widow ดิ มันล่องหนยังไง ชวิง โอเค แน่ ไม่ยิง โอ้โห สว่างจ้าเลยอะ บืด บืด โอเค ไป เราก็ไปกันต่อ ไอรอนแมนไม่มาด้วยเหรอ สว่างจะ เอ้า ไปอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ตอนไหน เฮือเฮือ เฮ้ยมีคนมีคนออกมา นี่ไง จะหนีไปไหนอะเฮ้อเฮ้อทางนี้ แอนแมนไปไหนไม่รู้ช่างแมม มีเรสเกลโลกิแล้วก็ตัวอะไรวะนะ ไม่รู้จักอะ <laughs> โอเค ก็คงไม่ไม่ต้องทำอะไรมากก็ได้มั้งโอเคถ้าผ่านได้ก็ผ่านไป จะได้ไม่เสียเวลา เฮ้อ เฮ้อ
Hey, don't.
ยิงให้เละโอเค ประกอบใช่ไหมนี่ไง อ่าฝั่งนี้คืออะไร อ๋อ <coughs> สไปดี้ <coughs> นี่ไง โอเคไป ขึ้นมา <coughs> อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยอย่ายิงดิ ปึ้ง ไม่ต้องลองหุ่นไปแหละบินไปดีกว่า เอ้ยเดี๋ยว หันไปยิง บึ้งเรียบร้อย <coughs> โทษทีสไปเดอร์แมน หลบไปหน่อย หลบไปหน่อยสิ ปึ๊ก ปึ้งก็ให้โอเค ไปทางไหนต่อขึ้นบันไดวะโอเค นี่มัน Tesseract ใช่ปะ
It works.
ไม่รู้
Power levels are stable.
มัน work พลังอะไรวะ ว้า
Red Skull, I'm gonna spangle you till you see stars.
Let's go.
Still in that ridiculous outfit. You need a bigger wardrobe budget. I am the Red Skull, while you are all merely numbskulls.
Numbskull เล่นไง อ่ะ มา เอ้ย อย่าเซฟดิ อึบอึบเอาไงวะเนี่ย ริริชาร์ด เข้าไปเลย วืดออกมา โอเค แล้วไงวะเนี่ย อ่า เดี๋ยวนะ ต้องทำอะไรวะ เออ จำไม่ได้ เออ คือ คือไงอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว
A few moments later.
อ๋อ <laughs>
Calculations predict a ninety-five percent chance of failure, Captain. You should give up now.
อ๋อ อย่างงี้นี่เอง ก็งงอยู่ว่า เอ๊ะ ทำไงวะ นี่ไง ต่อยเข้าไป โอ๊ย เอา เลือดไม่มี เฮือบ นี่ไง เฮือบ เฮือบ เอ้า ตาย แล้วทำไมมันตายง่ายอย่างวะ <laughs> นี่ไง เอาไปกิน อ่ะ เฮ้ย โอ้ย โอ้ย เพราะว่าอยู่ทำไมมันตายง่ายง่าย อ่ะ เปิด อ่ะ ไป ไปทำอะไรตรงนู้น เอาตาย <laughs> มานี่ อ่ะ เอ้ย รีบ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 โอเค พังไปซะ อ๋อมันต้องประกอบใช่ไหมนี่นี่นี่ ปึ๊บแล้วก็เอาโล่ไปเดด ไปแดด แค่แค่เปิดแล้วเปิดแล้ว อ่ะ ไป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 ให้สุดให้สุดโอเค ยิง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 
I am the future of our people.
โอเคสวย
You are just a bygone relic.
นึกว่าจะยิง โดนต่อยไปทีนึง
You can't defeat me. The Red Skull is always ready.
ร้องไห้ เออ อ่ะทางไหนต่อ ปึ้งตรงนั้นโอเค โอเคเลย มาตรงนี้ก่อนแล้วกันอยู่ใกล้สุดละ ประกอบ โอเค เฮ้ยไม่ใช่ดิ ลืมลืมลืม นี่ไง
Pathetic insects! You cannot destroy the mighty Arnim Zola!
ก็มาตรง นี้ โอเค ทำลายซะปึ้ง เปิด
<laughs> You cannot win. No, you can't!
ยิงอะไรครับอย่ายิงดิครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคทำลายมันซะปึ้งให้ มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว เฮ้ยปลาอะไรวะ <laughs> ปลาบอลเหรอ เอ๊ะปลาบอลมันทำไมอ่ะ ต้องใช้แคปตันนะเปล่า ผู้ปรับอ่ะเออใช่ยิงด้วย ปึ้งให้หัวหาย <laughs>
You cannot defeat me.
เอาช็อตช็อตช็อต
I picked up the Skull's trail outside the raft. He wears a stinky cologne.
We appreciate the help, but you've destroyed the vortex. Now we can't follow Loki.
Yeah, well, I get the sense that Loki isn't just a hired hand in this thing.
จบแล้วไวจัดเลย <laughs> โอเค
Excelsior!
โอเคก็ รู้สึกว่ามันไวอยู่นะ หรือเปล่า ไม่รู้ว่า เออ โอเค ก็อย่างไรก็ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนี่ย ไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปต่อไปเป็น อ่า part ที่เจ็ด งั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับ บาย ไปละ บาย วู้ฮู้